คุณผู้ชมคะช่วงนี้มาติดตามสรุปข่าวเศรษฐกิจและความเคลื่อนไหวในแวดวงการลงทุนกันกับแพรวศินีนาสวัสดิ์ภูนะคะกลับมาเจอกันวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ท่ามกลางข่าวเศรษฐกิจที่น่าสนใจหลายประเด็นด้วยกันสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นได้ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็คือบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นที่กลับมาสดใสมากขึ้นทั่วแทบจะทั่วทั้งโลกเลยทั้งฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียค่ะบรรยากาศกลับมาคึกคักนะคะนักลงทุนก็เริ่มที่จะผ่อนคลายความกังวลมากขึ้นหลังจากเห็นสถานการณ์จำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตเอ่อเกิดขึ้นในอัตราที่ชะลอลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดของสหรัฐอเมริกานะคะดาวโจนส์ภาพรวมก็ปรับเพิ่มขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นการปรับเพิ่มขึ้นสองสัปดาห์ติดต่อกันค่ะข่าวดีหลักๆก็คือรัฐบาลเนี่ยเตรียมจะกระตุ้นเศรษฐกิจเตรียมจะเปิดให้บริการในส่วนของร้านค้าปลีกหรือแม้แต่กิจกรรมต่างๆที่ก่อให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจภายในประเทศยอดผู้ติดเชื้อนะคะในรัฐต่างๆก็ชะลอตัวแล้วก็ยังมีประเด็นนะคะเรื่องความคืบหน้าของการทดสอบยาต้านไวรัสที่เกิดขึ้นด้วยซึ่งสามประเด็นหลักๆดังกล่าวก็เลยส่งผลบวกต่อบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นแต่อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องของภาวะเศรษฐกิจก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนทั่วโลกซึ่งรวมไปถึงนักลงทุนไทยต่างก็จับตากันอยู่ว่าแล้วแนวโน้มเศรษฐกิจต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรในส่วนของบ้านเราเองนะคะก็มีความพยายามค่ะที่จะหามาซึ่งงบประมาณนะคะในการเตรียมกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งมาตรการที่ว่าด้วยมาตรการการคลังแล้วก็มาตรการทางการเงินอย่างล่าสุดนะคะสำนักงบประมาณเองก็เตรียมเสนอให้ครม.ค่ะโอนงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกกว่าแสนล้านบาทผู้อำนวยการสำนักงบประมาณนะคะเตรียมเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้เพื่อพิจารณาร่างพรบโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากเขาทำหนังสือให้ส่วนราชการปรับโอนเงินงบประมาณที่ยังไม่ทำสัญญาผูกพันเพื่อนำมาเป็นงบประมาณในการป้องกันโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงบด้านการอบรมสัมมนาการจัดกิจกรรมการเดินทางไปประชุมหรือว่าดูงานต่างประเทศส่วนงบลงทุนนะคะถ้าโครงการไหนที่ยังไม่จำเป็นเร่งด่วนยังไม่ได้ลงนามในสัญญาก็อยากจะให้โอนงบตรงนี้มาช่วยเหลือดูแลสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจในระยะสั้นก่อน สำหรับเงินที่จะใช้รองรับการเยียวยาผู้ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ห้าพัน บาทรัฐบาลมีเงินจ่ายนะคะช่วงเดือนพฤษภาคมอย่างแน่นอนแม้ว่าตัวเงินกู้อาจจะล่าช้าแต่ก็ยังคงมีช่องทางในการบริหารจัดการงบประมาณได้ซึ่งอย่างล่าสุดเองพรก.กู้เงินฉุกเฉินนะคะด้วยเงินงบประมาณกว่า หนึ่ง จุดเก้า ล้านล้านบาทเนี่ยก็อนุมัติเรียบร้อยแล้วเป็นในส่วนของรัฐบาลนะคะจำนวน หนึ่ง ล้านล้านบาทแล้วก็ของทางแบงก์ชาติอีกประมาณ เก้าแสนล้านบาทด้วยกันมาดูกันที่อีกหนึ่งเรื่องค่ะช่วงระยะสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะเจอกับกระแสค่าไฟแพงนะคะหลายคนบ่นเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมค่าไฟถึงแพงขึ้นมาขนาดนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่กำลังอยู่ในความสนใจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังดูแลนะคะเพื่อที่จะได้บริหารจัดการได้ถูกเพราะในส่วนของกระทรวงพลังงานค่ะเตรียมเข้ามาดูแลในเรื่องนี้นะคะทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกว่าตอนนี้ได้รับทราบความเดือดร้อนของประชาชนเป็นจำนวนมากต่อกรณีค่าไฟในเดือนเมษายนที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นบางรายนี่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะภาคเอกชนเองก็ได้เข้ามาเสนอให้ปรับลดค่าไฟฟ้าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในวันนี้ก็เตรียมเชิญปลัดกระทรวงพลังงานค่ะคณะกรรมการกกพนะคะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมหารือกันเพื่อหามาตรการในการเข้าช่วยเหลือค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เตรียมอัปเดตกันก็คือห้างสรรพสินค้าภายในประเทศนะคะเตรียมจะกลับมาเปิดให้บริการในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลค่ะเขาส่งจดหมายถึงคู่ค้านะคะแล้วก็พันธมิตรทางการค้าบอกว่าบริษัทขอแจ้งการการเตรียมเปิดให้บริการห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะคะในวันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปเวลาเปิดปิดก็คือตามเวลาของการให้บริการแต่ละสาขาตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมของพนักงานขายนะคะแล้วก็จะเน้นเรื่องการดูแลป้องกันทั้งเรื่องสุขภาพความพร้อมของพนักงานซึ่งเขาก็เตรียมจะเรียกพนักงานรายงานตัวในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ค่ะนี่ก็เป็นความคืบหน้าความเคลื่อนไหวในแวดวงเศรษฐกิจที่สรุปข่าวมาฝากคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามประเด็นข่าวสารด้านอื่นๆเพิ่มเติมกันต่อเลยค่ะ